สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะวันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำคอมบูชา F หนึ่ง หมักเม่านะคะ เห็นไหมคะหมักเม่าป้าหมูได้มาคือสุกสีม่วงแดงสวยมากเลยนะ วันนี้ เราจะทำ F หนึ่ง น้ำหมักเม่านะคะ ตอนนี้เราจะไปทำความสะอาดแล้วก็เตรียมลูกหมักเม่ามาทำคอมบูชาก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดหมักเม่านะคะแล้วก็เก็บออกจากก้านมันแบบนี้นะคะเราจะเอาไปยีก่อนนะ วิธีการยีนะคะไม่ยากเลยนะเพื่อนๆใส่ในกระมังนะคะแล้วก็ใช้สากนะคะยีเขาออกแบบนี้นะ เราจะได้ความเข้มข้นของหมักเม่านะคะวันนี้เราทำคอมบูชา F หนึ่ง นะคะเพื่อที่จะเอามาดื่มเป็น F หนึ่ง นะ สีสวยมากเลยนะเพื่อนๆดูนะ ป้าหมูเติมน้ำไปเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะยีให้เขาง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของหมักเม่านี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำนะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำเลยนะคะวันนี้เราหมัก F หนึ่ง หมักเม่านะคะอยู่ที่สองลิตรนะป้าหมูจะใช้น้ำสามร้อยมิลลิลิตรนะคะมาต้มน้ำตาลนะ เปิดเตาเลยค่ะ ใช้ไฟแรงได้นะคะนี่น้ำร้อนแล้วนะคะป้าหมูใช้น้ำตาลทรายแดงสองร้อยกรัมนะคะเทลงไปเลยนะ เราจะต้มแค่น้ำตาลทรายละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วป้าหมูจะปิดเตาเลยนะคะ เราจะเทน้ำตาลที่เราต้มนะคะลงไปในชามผสมนะเราจะผสมในภาชนะอื่นก่อนนะคะก่อนที่จะไปลงโหลหมักนะ ตอนนี้นะคะเราจะเทน้ำส่วนที่เหลือลงไป วันนี้ป้าหมูจะหมักคอมบูชา หมักเม่าสองลิตรนะคะเราแบ่งน้ำจากสองลิตรมาต้มน้ำตาลสามร้อยมิลลิลิตรนะคะน้ำที่เหลือก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะ เราจะเทน้ำเย็นลงไปเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการลดอุณหภูมินะ เทลงไปได้เลยค่ะ น้ำเย็นจะต้องเป็นน้ำดื่มเท่านั้นนะคะ เป็นน้ำดื่มน้ำกรองเท่านั้นนะ มีสมาชิกถามป้าหมูนะคะว่าน้ำกรองใช้ได้เหรอใช้ได้ค่ะถ้าเป็นน้ำกรองจากเครื่องนะไม่ใช่น้ำประปาหรือน้ำบาดาลนะคะ นี่นะคะทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ หมักเม่าที่เรายีไว้นะคะเราจะใส่ลงไปเลย อันนี้ก็พร้อมที่จะลงโหลหมักแล้วนะคะ ป้าหมูจะกรองกากออกก่อนนะคะเราจะใช้แค่น้ำที่เข้มข้นของเขานะคะ หลังจากที่เรากรองน้ำหมักเม่าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พร้อมที่จะหมักแล้วนะ นี่นะคะหัวเชื้อสโคบี้ของป้าหมูนะเพื่อนๆดูหน้าตานะคะเป็นแบบนี้เลยนะเวลาที่เรานำไปหมักแล้วนะคะเราก็จะได้น้ำตั้งต้นหัวเชื้อที่แข็งแรงนะคะน้ำตั้งต้นที่ได้ก็จะใสน่าดื่มนะคะไม่มีตะกอนอะไรให้ขุ่นมัวนะคะ เวลาที่สั่งหัวเชื้อไปนะคะจะได้น้ำตั้งต้นไปหนึ่งขวดนะคะปริมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เต็มขวดนะคะ ถ้าเพื่อนๆสั่ง เอฟ หนึ่ง อย่างเดียวหมายความว่า เป็นน้ำตั้งต้น เอฟ หนึ่ง คือหนึ่งขวดแบบนี้สามร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะคะขวดนี้หนึ่งร้อยบาทเอาไว้สำหรับไปเติมเทปาเช่หรือว่าเอาไปเติมคอมบูชา เอฟ สอง นะคะหรือว่านำไปเพื่อสร้างสโคบี้นะมันจะได้เต็มขวดแบบนี้นะคะก็คือสามร้อยสี่สิบมิลลิลิตรหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะ ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อชุดหมักนะคะชุดหมักหัวเชื้อพร้อมสโคบี้ก็คือสโคบี้หนึ่งตัวแบบนี้นะคะแล้วก็น้ำตั้งต้นสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ เวลาที่สั่งซื้อชุดหมักนะคะมันจะเป็นชุดสำเร็จก็คือพร้อมที่จะหมักสองลิตรสามลิตรได้เลยนะ นี่นะคะมันก็จะไปคู่กันนะคะก็คือตัวสโคบี้นะคะแล้วก็น้ำตั้งต้นซึ่งปริมาณอยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ วันนี้เราจะหมักคอมบูชา เอฟ หนึ่ง น้ำหมักเม่านะคะป้าหมูจะเทหัวเชื้อลงไปแบบนี้เลย ตามด้วยน้ำตั้งต้นนะคะ เทลงไปหมดขวดเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเทหัวเชื้อลงไปนะคะเราจะคลุมด้วยผ้านะเพื่อนๆสั่งชุดหัวเชื้อจากป้าหมูนะคะจะได้ผ้าคลุมสวยๆแบบนี้ไปด้วยนะคะพร้อมยางสำหรับรัดปากโหลนะคะเราจะคลุมไว้เลยนะ โหลใหญ่กว่านี้ก็ยังคลุมได้นะเพื่อนๆดูนะ โหลนี่ของป้าหมูสามลิตรนะ ผ้ายังเหลือเยอะเลยค่ะ เนี่ยเราก็คลุมไว้แบบนี้เพื่อนๆดูนะ ผ้าที่ป้าหมูใช้นะคะจะเป็นผ้าคอตตอนหรือว่าผ้าไหมอิตาลีนะคะป้าหมูจะใช้สองชนิดนี้นะคะ เพราะว่าระบายอากาศได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้คอมบูชาของเรานะคะมีอากาศที่จะถ่ายเทได้สะดวกนะทำให้สโคบี้เจริญเติบโตได้ง่ายด้วยนะคะ ใครที่สั่งซื้อหัวเชื้อของป้าหมูไปนะคะป้าหมูการันตีให้เลยนะว่าเพื่อนๆนำไปหมักแล้วนะคะจะเห็นสโคบี้เกิดใหม่ภายในสามวันนะ ป้าหมูจะหมักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ สาม วัน ห้า วัน เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะคะว่าสโคบี้ที่จะเกิดใหม่นั้นนะคะ ใช้เวลากี่วันถึงจะเกิดสโคบี้ตัวใหม่ให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะ เพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตคอมบูชา F หนึ่ง หมักเม่านะคะ ป้าหมูหมักไปวันที่ สิบเก้า เดือนแปดนะ ป้าหมูบอกทุกครั้งเลยนะคะว่าใครที่ได้น้ำตั้งต้นหรือว่าหัวเชื้อสโคบี้ของป้าหมูไปนะ หมักไป สาม วัน ห้า วันเพื่อนๆจะได้เห็นสโคบี้เกิดใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆมาดูกันนะ ป้าหมูหมักวันที่ สิบเก้า เดือนแปดนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนแปดนะ รวมเวลาทั้งสิ้นนะคะ สี่ วัน จริงๆ สาม วันน่ะสโคบี้เกิดแล้วนะ ป้าหมูไม่มีเวลาอัดนะคะ วันนี้ป้าหมูเพิ่งจะมีเวลามาอัดคลิปคอมบูชา F หนึ่ง หมักเม่านะคะ วันนี้คือเป็นวันที่สี่ของการหมักนะ วุ้นสโคบี้เกิดตั้งแต่วันที่สามเพื่อนๆดูนะ คือวันนี้มันหนาแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆดูนะ ในโหล เห็นไหมคะ น้องสโคบี้คือแผ่นหนามากแล้ว นี่เพิ่งผ่านไปสี่วันเท่านั้นนะคะ เพิ่งผ่านไปสามคืนเท่านั้นนะคะ แผ่นสโคบี้หนาขนาดนี้แล้วนะเพื่อนๆ นี่คือสโคบี้แผ่นใหม่ที่เขาลอยอยู่เหนือน้ำนะคะ สโคบี้ที่เกิดใหม่จะลอยอยู่เหนือน้ำเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูอยากจะให้เพื่อนๆลองเอาแผ่นสโคบี้จากอีกโหลนึงไปวางอีกโหลนึงนะคะ ไม่มีสโคบี้ตัวไหนที่จะลอยเหนือน้ำนะ มันจะต้องเป็นสโคบี้ที่เกิดใหม่เท่านั้นนะคะ ที่จะลอยเหนือน้ำนะ เพื่อนๆดู อันนี้ก็แผ่นหนาเป็นเซนเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นชัดนะ ป้าหมูนะคะ พูดเสมอเลยนะว่า หัวเชื้อคอมบูชา F หนึ่ง นะคะ ที่มีความแข็งแรงนะ เวลาที่หมักไปแล้วนะคะ น้ำที่ได้ก็จะใสนะ ตัวสโคบี้เขาก็จะแผ่นหนาอ้วนนะคะ เจริญเติบโตได้ง่ายนะคะ หัวเชื้อคอมบูชาของป้าหมูนะคะ มันเป็นการหมักแบบออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆ มันมีความเจริญเติบโต มีความแข็งแรง เวลาที่เอาไปต่อยอดหมักเป็นคอมบูชา F หนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆ จะนำไปต่อยอดหมักเป็นคอมบูชา F สอง นะคะ มันก็จะเกิดความฟู่ฟ้าน่าดื่มนะ หลายท่านนะคะ สงสัยว่าจะดื่มเป็น F หนึ่ง หรือ F สอง ถึงจะได้ประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้เหมือนกันนะคะ เท่ากันอยู่ที่ว่าความชอบของเพื่อนๆนะว่าจะชอบดื่มคอมบูชา F หนึ่ง นะคะ หรือว่าคอมบูชา F สอง ที่ฟู่ฟ้า แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนไม่ชอบคอมบูชา F สอง ฟู่ฟ้า เพราะว่าจะมีแบบ เอ่อ มี L เล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าหมักไปสามวันก็ไม่มี L นะ ของป้าหมูหมักสามวันสี่วันก็ยังไม่มี L นะคะ มันขึ้นอยู่กับน้ำตั้งต้นด้วยนะ เพื่อนๆดูน้ำตั้งต้นของป้าหมูนะเห็นไหมไม่มีตะกอนอะไรให้ขุ่นข้องหมองใจเลยเพื่อนๆดูนะ คือ มันขึ้นอยู่กับความสะอาดด้วยนะคะโหลที่เราใช้นะ ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะป้าหมูบอกไว้นะคะเพื่อนๆอย่ากังวล ความต่างของราคาหัวเชื้อนะ มันต่างกันแค่เล็กน้อยนะคะเวลาที่คุณเอาไปหมักนะมันดีต่อใจนะ ราคาหลักร้อยความรู้หลักล้านนะคะ ใครที่สนใจหัวเชื้อน้ำตั้งต้นของป้าหมูนะ สามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะคะเพราะว่าป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ เราสอนคุณจนเป็นจับมือสอนนะคะ จับมือสอนแชทต่อแชทมีห้องให้คุณเข้าเรียนฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เพียงแค่คุณสั่งซื้อหัวเชื้อคอมบูชาจากป้าหมูนะคะ ท่านใดที่ไม่ได้ซื้อหัวเชื้อคอมบูชาจากป้าหมูก็สามารถที่จะเข้าห้องเรียนฟรี เพื่อที่จะไปหาความรู้ได้เลยนะคะ ห้องสอนทำคอมบูชา by ป้าหมู เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะคะไม่ต้องรออนุมัติป้าหมูเปิดสาธารณะเอาไว้ ท่านเข้าไปดูไปหาความรู้ก่อนได้เลยว่าลูกศิษย์ป้าหมูที่ซื้อหัวเชื้อคอมบูชาจากป้าหมูไปแล้วนั้น หมักไปแล้วสามวันห้าวันได้เห็นสโคบี้เกิดใหม่จริงไหม ป้าหมูไม่ได้พูดเกินจริงค่ะท่านได้หัวเชื้อมาจากที่อื่น หมักไปสามเดือนยังไม่เห็นสโคบี้เกิดใหม่ คือเททิ้งเถอะค่ะ มันต้องเกิดใหม่ภายในสามวันห้าวันแล้ว มันถึงจะมีความแข็งแรง ถ้าสามเดือนไม่เกิดสโคบี้เลยแสดงว่านั่นเป็นหัวเชื้อจากน้ำหมักชีวภาพ นะคะคือถึงมันจะเกิดสโคบี้มันก็ใช้เวลานาน มันก็ไม่เหมาะสมที่จะเอาไปทำคอมบูชาเพราะมันเป็นจุลินทรีย์คนละตัวกัน ท่านใดอยากจะได้ความรู้ที่กว้างกว่านี้สามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้นะคะ ถ้าพูดทั้งหมดในคลิปนะคะมันจะยาวเกินไปนะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะมีข้อสงสัยที่แตกต่างกัน ท่านได้หัวเชื้อสโคบี้มาจากต่างที่กันปัญหาที่จะเจอมันก็จะแตกต่างกันด้วย แต่ถ้าได้หัวเชื้อคอมบูชาจากป้าหมูไปนะคะบอกเลยท่านจะไม่เจอปัญหาใดๆเลยนะคะ หมักไปสามวันห้าวันป้าหมูสอนจับมือสอน ถ้าไม่เกิดสโคบี้ภายในสามวันห้าวัน ป้าหมูจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้พูดโฆษณาชวนเชื่อให้คุณซื้อหัวเชื้อจากเรา คุณซื้อของเราคุณได้กำไร หนึ่งได้หัวเชื้อที่มีความแข็งแรงหมักแบบออร์แกนิก คุณเอาไปหมักต่อนะคะถึงจะมือใหม่คุณก็ทำสำเร็จ ป้าหมูไม่ทิ้งลูกศิษย์นะคะสอนจนเป็นนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ